วันนี้วันพระท่านทั้งหลายได้สร้างบุญสร้างกุศลอันใดขอให้จงตั้งใจรับพรอ,อุทิศส่วนกุศลแก่บุพการีชนของเราพร้อมกันยะทาวาริวาฮาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกะปติอิชิตังปทิตังตุมหังคิปเมวะสมิชัตุสเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะธามนิโชติราโสยะธาสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตระโยสุขีทีคายุโก พิวาทนสิริสนิจจวุธทธาปจายโนจัตตารธรรมวัตท,ทันติอายุวันโนสุขังทะลางอนุโมทนาบุญที่ทุกท่านได้สร้างบุญสร้างกุศลในรูปแบบต่างๆที่ตนถนัด ไม่จำกัดรูปแบบขอเพียงแค่ทำอะไรก็ตามทีที่ให้จิตของเราได้ปล่อยวางความรู้สึกว่ามีตัวตนลดความยึดมั่นถือมั่นุม